ยี่สิบนะคะ อยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยค่ะ อยากให้พี่แมนช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
โอ้เรื่องเรื่องของการเก็บเงินเนาะจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติตัวเลขที่เกี่ยวกับเงินเนี่ยมีอยู่สี่ตัว
ค่ะ อืม
ค่ะ
คือสอง สี่ หก แปดเราเช็ครอบตัวก่อนว่าไอ้เลขสี่ตัวเนี้ยเราอยู่ผิดที่ผิดทางหรือไปอยู่กับเลขที่มันไม่ดีหรือเปล่า
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเลขสองเป็นเงินสดถ้าเลขเงินสดตัวนี้ไปอยู่กับศูนย์อยู่กับเจ็ดอยู่กับแปดเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาเรื่องเงินได้เหมือนกันยกตัวอย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นรหัส เอ ที เอ็ม ของคุณเนี่ยบางทีมีสองกับศูนย์ติดกันอันนี้ต้องไปเปลี่ยนละ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นสองกับศูนย์ติดกันเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการโดนยืมแล้วไม่ได้คืนหรือบางทีเงินหายอ่าได้เงินมาอ้าวเงินไปไหนอะไรเงี้ยบางทีไปจ่ายด้วยความจำเป็นแบบไม่รู้ตัวไปละอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเลขสองต้องห้ามอยู่กับเลขผิดนะครับต่อไปครับเลขสี่เลขสี่เนี่ยเป็นเงินโอนเพราะฉะนั้นเงินโอนเนี่ยต้องไม่อยู่กับเลขแปด
อ๋อ ค่ะ อืม สี่ไม่อยู่กับแปดโอเค
สี่ไม่อยู่กับแปด
อ่า
ค่ะ
อืม
ลองดูรอบตัวตัวเองนะครับต่อไปเลขหกเลขหก
ค่ะอืม
ค่ะ
ห้ามอยู่กับศูนย์ห้ามอยู่กับเจ็ดครับ
อืม อืม
ศูนย์กับเจ็ด
และสุดท้ายเลขแปดครับเมื่อกี้สี่ห้ามอยู่กับแปดเพราะฉะนั้นแปดก็ต้องห้ามอยู่กับสี่และก็อีกตัวหนึ่งห้ามอยู่กับสาม
อืม อืม
แปดห้ามอยู่กับสี่กับสาม
แปด
ในกรณีที่รู้สึกว่าเงินออกง่าย
อืม
นะครับในกรณีการเงินนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแปดอยู่กับสามเนี่ยไปโฟกัสเรื่องงานถือว่าเป็นเลขที่ใช้ได้แต่ถ้า
อืม
ค่ะ
อืม
เกิดเรามีปัญหาเรื่องเงินใช้ตัวนี้อาจจะทำให้เหนื่อยหน่อยในการหาเงินหรือทำให้เงินออกง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเรามาเราลองสังเกตตัวเลขรอบตัวก่อนว่าเลขเงินของเราเนี่ยมันไปอยู่อยู่กับเลขผิดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ต่อไปปุ๊บถ้าเกิดอยากให้เงินเนี่ยอยู่กับเรามากขึ้นเก็บเงินเก่งมากขึ้นเขาบอกว่าวิธีการง่ายๆคืออย่างเช่นรหัส เอ ที เอ็ม เนี่ยให้ปิดท้ายด้วยห้า
อืม
และขอให้มีเลขหนึ่งกับเลขหกอยู่ด้วยกันยกตัวอย่างเช่นหนึ่งหกห้าปิดท้ายสามตัว
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บเงินการมัธยัสถ์และออกยากขึ้น
อืม
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม
สังเกตนะคะพิธีกรร่วมของเรานะคะวันนี้นะคะตั้งใจเป็นพิเศษนะคะมีทั้งปากกาแล้วก็สคริปต์นะคะจดใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
เอาจริงๆที่บอกว่ากรีดการเมื่อกี้นี้เรื่องความรักนี่ยังสนุกสนานนะพอพูดเรื่องเงินปุ๊บ
คะ ค่ะ อืม ค่ะ
จดเลย
เออแล้วแล้วเดี๋ยวนะหนึ่งหกห้าแล้วคนที่เหนียวอยู่แล้วเนี่ยเราไปใส่หนึ่งหกห้านี่โอ้โหไม่ออก
อย่างนี้เลย
ก็ทำให้ออกยากขึ้นครับออกยากขึ้น
เลยนะ
ค่ะ
อืม
มากๆนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขของความมัธยัสถ์ด้วยในส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม อันนี้มันมีตัวเลขไหนไหมที่มีอยู่แล้วเงินมันรั่วเหลือเกิน
ก็นี่ไงเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือสองอยู่กับศูนย์อยู่กับเจ็ด
อืม พวกนี้ก็คือจะรั่วออกหมดเลยระวังต้องระวังเอาไว้
อ่ะพวกนี้เงินรั่ว มีต้องระวังเลขเมื่อกี้ที่
อ๋อ
อืม
พูดไป
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ
ก็ใส่ไปหนึ่งห้าหรือจะเป็นหนึ่งหรือเป็นหกเฉยๆก็ได้ไหมคะ
อืม
เอ่อขอให้เป็นหนึ่งกับหกหนึ่งหนึ่งกับหกอยู่ติดกัน
เราต้องอยู่ติดกัน
หนึ่งกับหกอยู่ติดกันแล้วมีห้าปิดท้าย
ใช่ครับผมถ้ามีห้าปิดท้ายอีกก็คือแน่นเหนียวเลย
อืม
เอาสามตัวนี้แหละ
ค่ะอันนี้คือ
หนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าเลข เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็เงินไม่
เรื่องของตัวเลขสีล่ะคะ
ใช่ และสีก็คือเราสามารถใช้เป็นมูทโทนสีน้ำตาลหรือโทนสีส้มได้
อืม
นะครับผมเอาไปใช้กับเกี่ยวกับการเงินยกตัวอย่างเช่นเอ่อเป็นของตกแต่งร้านหรืออาจจะเป็นผ้าปูโต๊ะ
อืม ค่ะ อืม
เก๊ะเงินอ่าหรืออาจจะเอาเป็นผ้าคลุมเซฟตู้เซฟอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อืมโอ้ผ้าคลุมตู้เซฟก็มา
ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับนี่
อืม
อืม
น่าคุมมากเลย
ค่ะ ไม่ไม่ตู้เซฟค่ะนี่ตู้กับข้าวค่ะมันไม่เหมือนกันนะคะพี่แมนค่ะ
อ๋อครับ
เอออ่ะไปคำถามต่อไปเลยค่ะ
อืม ค่ะ